นี่ครับ ตอนนี้ก็เสี่ยงศอกแล้วครับ ใช้วิธีกัดด่างแล้วครับ ฮือ ฮือ พี่น้องเอ้ย โอ้โห เอาแหที่มีทั้งหมดเนาะอ้อมไว้ครับ
ได้มาครับ อาจจะได้กระโห้ 3 โลก็ได้
ปลาสลิด ปลาสลิดหลายอะ เขาว่า
ไปอยู่คนเดียวเขาก็ยังได้ตัวหนึ่ง
ไปนี่ไหม ไปรู้ว่าเขากวนไปกวนมา มันก็ลอยไปลอยมาปลาเนาะ
เขากวนแห้งๆ ก่อนมันไป
พรานดอดของเราก็เริ่มไล่แล้วครับ ต้องไล่ออกมานะครับ
เขาไล่อ้อหรือเปล่านะทุกคน
พี่น้อง ว่าเราเอาตีเสือนั้นมันออกไปเนาะ ว่าจะเอางูตีเสือนี้มันออกไปเนาะ
แม่มาบ่ได้ เอาแฟนที่สุดนะ แฟนที่สุด
โอ้ย ตายว่าแฟนที่สุดมาเย่เบิ่งสะก้อนแต่พี่ฮะ
คือออกมานะครับเนี่ย เป็นวิธีการทำมาหากินนะครับ เอาแหกัดไว้แล้วก็ดึงออกมานะครับ พรานดอดนะครับ บืนหนีตายแล้วครับมื้อนี้นะ
ดอดอีกแล้ว
พรานดอดอีกแล้วนะครับ ผมว่าถ้าบ่มีปลาก็สิคือสิหอยเชอรี่แล้วครับ บ่ลุบ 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 นี่ครับ
นี่มารับจ้างเทศบาลนะครับ
ดอดอีกแล้ว
โอ้โห ตัวบางใหญ่ครับ ปลาอีจน โอ้โห โย ก็เริ่มจิกแล้วครับ จิกแล้วครับ หลังจากไล่ออกมาจากป่าแล้วก็จิกนะครับ ทางพุ้นยังเอาอยู่ครับ ทางพุ้นไม่รีบ ไม่รีบ ทางพี่
เขาบ่ได้หอยปังมันหอยเน่าซับ
อ๋อ ตัวใหญ่นก โอ้
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
คว้างเอา คว้างเอา
ปลานิลนะครับ อ๋อ ตัวใหญ่พู เดี๋ยวพู พู พู มาแล้วพู โอ้ เห็นผลเลย
ใหญ่บ่
ใหญ่เติบ เห็นเลยบ่ เอา เห็นแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นแล้ว อีกแล้ว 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 น้อยส่ำใด เฮาแขนนี่บ่ จน อีจน โอ้ ปลาอีจนเป็นแบบนี้บ่ คือปลาค่อเนาะ ถ้าอีรวยเด้ จะเป็นจั่งใด มาแล้ว มาอีกแล้ว เราสองตัวแล้วนี่ นี่ นี่ เฮ้อ นี่สองตัวแล้ว
มีเลยล่ะปลา ใช้ขวบปันนี้เหรอฮะ มาลูก คุบแล้ว
อีกแล้ว คุบอีกแล้ว คุบอีกแล้ว คุบแล้ว โอ้ย เสื้อแดงนี่มันคืนมาแน่นอน โอ้ เรามาได้นี่ นี่ดีดีดี โอ้โหย จนนี่จน สามแล้ว สามแล้ว
ไอ้สนจักสามตัวนี่ก็ 100 กว่าบาทแล้วเด้อ
ตีตื้นแล้วครับ ตีตื้นแล้วครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เริ่มตีตื้นแล้วครับ
ท่านใดสนใจแม่นบ่ แบบนี้มีท่านใดสนใจอยู่บ่
โอ้โห ปลาสลิดนะครับ เมียตากแห้งครับ สมปอยใส่เสื้อเมียจ่มเนาะ หาแต่เมือเมียคั่วนะ
เมียจ่ม
เออ หาแต่ปลาเมือเมียคั่ว เออ สลิด บ่ ตัวบักใหญ่ เอาแล้วสำนีเสือ
มีแต่ตัวใหญ่
เออ โอ้ ปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย คุ้มเลย ได้แต่ละตัวอ้วนๆ ทั้งนั้นเลย ครับ ได้อีกแล้ว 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 ข้อดีของนี่ครับ น้ำนี่ครับ ในส่วนที่มันมีหญ้าเนี่ย เขาฮื้อเอาแหที่มีกัด แล้วก็ฮื้อแหไล่ออก
โยตะสัว เพิ่งถุงแย่งกับเจ้าฮะ
โย เกือบ 100 เลยเด้อ คำนับเป็นเงินฮะ
ว้าย
เออ
แต่สามตัวจนก็ 100 เลยแล้วเด้อ
เออ
ไปบ่ตึกกะยา หาจังตึก เนาะตะสุ เจ้าสำนักผู้เดียวเอาบาทเดียวก็สี่ห้าแล้ว คุ้มแล้วลาว โอ้ย โย แม่นแม่ห้องหาแล้วบ่ทันเอ้ย
โอ้ย จมบ่แห้ง
เอา รอด คือรอดปะ
ยังมีฟ้าวแล้ว บืนตายแล้ว
ฮะ
มันได้ปลาเมื่อแต่เฮิงแล้ว บืนตายแล้วนี่ฮะ
เอาปิดแม็กก็ได้
เออ จังหวะ
กับเสียนั่นกับน้องท่านเด้อ บัดนี้ฮะ ท่านสิพิจารณาแบบใดกับพี่เด้อ กับสิปิดแม็กก็ดี
เก็บเงินคนละคนละ 100 ก่อนแล้ว ซื้อหัวอาหารเนาะนกเนาะ
โอ้ย ซื้อเหรอเด้
จักเดือนนึงนี่หวะ
ปลาไปเลยนะนาย ลูกน้อย ลูก
น้อย
ลูกน้อยอีกแล้วอาจารย์
เด้อมื้อนี้ฮะ ลุกจากงานเฮ้ย สาม จะหามาเปิดมื้อนี้
เปิดโตบ่
คุ้มอีหลีหื้อนี่รถ
สามงานซ้อนแล้วจ้ะ ได้บาท เขาก็ปลาสลิดเอานะ ข่อยจะมานี่ ไปจน ไปจนสามศูนย์ต้องได้ 100 มั้งเนาะ คิดว่านะ
เคยกินอยู่ไปจน
ว่าก็เคยกินคือเขาเลย
เพิ่งเคยเห็นนี่ได้ไปจน
เคยกินจังดีสัก
เป็นขี้แหน่เนาะ ตอนนี้เนาะ นะ เป็นขี้แหน่ ขี้แหน่แล้วบ่
ว่าปลาใหญ่แต่เทิงนี่แล่นมีได้น้อยนะ มึงเอามาอยู่เนาะ
สลิด
หลายได้ปลา
สลิดหลาย แต่ว่าปลาใหญ่ก็มันแล่นหลายอยู่ลูกอยู่เด้
ปลาหยังนะ โอ้ ดีบุยเลยนี่ แหเจ้าบ่นี่บ่ น่าจะเป็นปลาสลิดนะนี่
นี่นี่บ่
มันหายใจบุ้ยที่นี่
เอามันบีบไปตายหรือบ่
บ่ปานนั้น อีดูควันมันเนี่ย มันบ่ไป
พี่ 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 จ้ะ
โอ้ย ความมืดมันบาด
แม่ควักมันจะคุณได้เองครับ
บ่ได้
สลิดสองแล้วลูกพี่ บ่เสียหายแล้วรอบนี้
เก็บไป เก็บไป เก็บไป
ได้หลายกว่า
น่าน นี่ตัวใหญ่ๆ เอ้ย สลิดอ้วนๆ
ครึ่งย่างพุ่นละ
เนาะ
ใหญ่
กัดอีก ฮื้ออีก นั่นๆๆๆ มองนั่นน่ะ
สลิดจะหาได้สอง กำลังจิกตีนแหพี่ อยากได้ปลาสลิดนี่มันจะแซ่บ สู้ตั้งแต่ทั้งหลายแล้ว
คือ 100 อะไรหามานี่หา
ฮะ
ไปคืนละ 100 มานี่
ครับ
พานดอด
อ๋อ ตัวปลาใหญ่ได้พัด
อีจน
หลุดลีได้
อ๋อ
เมื่อเฮามาเบิ่งเนาะ ตัวสู้เนาะ ปลาใหญ่ไร
โอ้ย
เอาตัวสู้พี่ พี่ พี่ พี่
ออกแล้วละมั้ง
ออกแล้ว นี่ นี่ มาเลย นี่ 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 วางนี่ละนี่ แถวๆ นี้ละ ไล่มาเลย
บอสซักเข้าไปเหยียบ
เอาอีกแล้ว อีจนอีกแล้ว
เห็นไปเก็บเอาหอยไปหา
อ้าว อีจนอีกแล้ว อ้าว
มาเถอะวะ ตัวนี้ได้ตัวตีตื้นเนาะตัวสู้
ตื้นแล้ว แต่พุ่นบวกแต่พุ่นมันก็อยู่ได้สบายแล้วเรา
บ่ได้ปานใดได้แต่ ปลาตะเพียน
สามแล้วพี่
เออ พันตั้ม พันตั้ม เริ่มตื้นมาเรื่อยๆ แล้วนะครับ พี่น้อง
จิกตีนก่อน ใจเย็น
ประกาศ ประกาศ
จิกตีนได้สามเอาละ
ท่านใดที่คิดผิดคิดใหม่ก็ได้นะ โอ้ คือว่าแล้ว ผอ.เพิ่นยืนพื้นแล้ว ใส่ใส่
มาเด้อ ไผอยากมาหา
นี่นี่นี่ มันเป็นยังไง เอามาเบิ่งดูปลาอีจนนะ มันเป็นยังไง เออ เพิ่งเคยเห็นนี่ได้ โอ้ หัวแหลมๆ มานี่เนาะ
เอาถุงมาเสิร์ฟ
หัวแหลม ปานงู
อ๋อ เห็นอยู่ในอันนั้นเสร็จแล่นแล้วว่างูไว้นี่
ปานหัวงู
นั่นคือปลาข้องูเห่านะนะ นี่นี่นี่ บ้องเดียวมันบ่นี่
บ้องเดียว
ตัวเนื้อ
ยังบ่ได้ทั่ว
บ้องเดียวนี่ 200 แล้วนี่
จิกตีนซื่อๆ เนี่ย ได้สามแล้ว
ตอนนี้พรานตั้มยังบ่ได้มอบหญ้านะครับนะ ส่วนพรานดอดก็ไปหากินตามยถากรรมแล้วครับ เข้าป่าเข้าดงไปแล้วพุ่นนะ
จบได้ 10 ได้สี่ตัวพี่เอ้ย ดำๆ
อีกแล้วปลาสลิดนะครับ ตัวนี้ดงปลาสลิดล้วนๆ เลยนะครับ ปลาอีจนปลาสลิดนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจันวันกับพรานดอดนะครับ ยังมุ่งหน้าหาความจริงต่อไป
ทีมงานบืนตาย
อันนั้นก็พรานนกนะครับ
ทีมงานบืนตายบ่
รู้สึกเก็บทีละสี่ ทีละห้าแล้วนะครับนี่ปลาสลิด
<coughs> มือเหียยังไปเต็กบ่
อ้าว อีกแล้วนะครับ ฮือแห่ได้นี่ครับ
ตีนเหยียบเอา
โซนุโซนุโซนุบาทเดียวบาทเดียวบาทเดียวโซนุ โอ้ย คุ้มแล้ว 320 มาเฉพาะบาทเดียวนี่ พิลึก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 
บาทเดียว
บาทเดียว
อาจจะไปให้คนหลายใจเบิ่ง ไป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 
2 กิโลละ
ลงบ่องที่สองแล้วนะครับนะ ฮือเหอะคือเก่านะครับ
โอ้ เจ้าสำนัก
โอ้ เอาอีกแล้วนะครับ
เพิ่นเป็นซ่าวได้เจ้าสำนักเอาสลิด
เจ้าฮู้จักบ่เฮ็ดแนวใดกินปลาสลิด
โอ้ เฮ็ดไง เฮ็ดแนวใดกินกะแซ่บพี่เอ้ย
เอือบ เอือบคือสินึ่ง แต่เอาไปทอด เอาไปปิ้ง
ทอดปิ้งนั่นสิ
หอม ปลาสลิดนะ
ให้กำลังใจพ่อ ให้กำลังใจพ่อ
ฝึกงาน ฝึกงาน เด็กฝึกงาน
ให้กำลังใจพ่อ
เด็กฝึกงานคนต่อไปนี่ฮะ ต่อไปก็เป็นเจ้าน้อยก็เป็นดาราเขาแล้วนี่
หว่านแหเก่งเด้อ จะเอาลงหน้าปกอยู่
ได้แหก็จะละเจ
ครับ กำลังเตรียมการนะครับ จิก เริ่มจิกแล้วครับ จิกแล้ว จิกแล้ว
โอ้ เจ้าสำนักแม่นเศร้าแล้วบ่
เอาแล้ว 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 ไปดู โอ้โห พี่น้องเอ้ย พันตั้มตัวที่ห้าแล้วนะครับ
เบิ่งแล้วแหจะยังมันมีชั้นแจก 15 16 แล้ว
สถิติคือพรานด็อกนะครับ 11 ตัวนะครับ พรานตั้มยังได้ห้านะครับ อันนี้เครื่องถุงแยง อันนี้ยังไม่ได้นับ คาดว่าสถิตินี้คงไว้เล่นๆ นะครับ
ไล่ไปไล่มา มันยังออกมาหาตีนมัน มันงุ้มเอาตามตีนไหน เจ้าไม่เอากระยาดอกปลาสลิดขอจะเอา
ฮะ นกเอาอีกแล้ว โอ้
เจ้าสนักเอาอีกแล้ว
โอ้
ได้แน่ เมียข่อยสิจม มันจมอยู่แล้วล่ะมื้อนี้ครับ
ถึงมือเมีย
ก็สั่งตามเที่ยวไวๆ เลย เอามาไว้พี่หน้า อันย่างอะนะ ย่างไปโอ้ย นี่ก็โยนขึ้นมาพี่เด้อ
เอาบ่ได้ บ่ต้ม
พรานตั้มเริ่มสิใส่แผ่นสองแล้วพี่น้องเอ้ย
สิฮอดแผ่นสามแล้วลูกพี่
ต้อมเข้ามาเรื่อย ต้อมเข้ามาเรื่อย อันนี้ฮื้อแล้วครับ ตัวที่หกแล้วครับ พรานตั้ม
หมดมวล
เอาพรานนกปลาสลิดอีกแล้วพวก ตอนนี้พรานตั้มใส่แผนที่สองนะครับ คือ เนื่องจากกอหญ้ามันหลายก็ต้องใส่แผนที่สองแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีฮื้อเหอะนะครับ เหอะนี่ก็คือพวกหญ้าพวกนั่นแหละครับ กอบัวกอหญ้า ที่มันอยู่ในน้ำนะครับ
มันสิเหลืออยู่บ่พี่เอ้ย
อ้าว พรานนกเอาอีกแล้วครับ บ่องเก่านะครับ มาเบิ่งผลงานเพิ่นเด้อครับเด้อ แหก็ค่อนข้างที่สิห่างนะครับ
ปลาอีจน
โอ้โห ตัวบักใหญ่ครับ ปลาอีจน โอ้โห โยเอ้ย โยเอ้ย
ขาดสิบขาดแล้วบ่
มาแล้วครับนะ
จักเมื่อใด ตีนแหก็จักอยู่ไสบาดนี้ โอ้ย ตีนแหจะพี่หลุด
อ้าว ได้ลุ้นแล้วสะ
ตีนแหจะโตพี่
นี่ก็เอิ้นว่าโจมเหอะนะครับ มาโจมปลานะครับ แบบนี้แหละ ผู้เดียวนะครับ เขาบ่ให้ลงซอยก็บ่ได้ไปลงนะ
เอาตีนแหขึ้นบ่
มันต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทนะครับ
ตีนแหขึ้นหมดตีน
โอ้ เพราะมันอยู่แต่ในกลางพุ้น
มันแล้วตีนแหมันปืดเด้แต่ตื่น
โอ้ย ปลามันเมื่อยพอแห้งแล้วปลานี่ฮะ อ๋อ พรานนก
ไม่ได้
ตีนแหปีนบ่
หก เจ็ด คุ้มอยู่ดอก
คุ้มกับฮื้ออยู่เนาะ โอ้ ตัวใหญ่ เน็บ หนึ่ง
ทั้งที่ปลาเต็มเลย
น่ะ ตัวที่สอง อย่าเว้าดังหลาย ตั้ม
ปลาน้อยพี่เอ้ย
ตัวเฮาฝ่ามือนี่
ก็เอาปลาเหยื่อไม่ได้ดอก ขอบคุณครับ
นั่น อีกแล้ว
มาคือเก่า มาพอได้เรื่องเล่ากันนี่แหละ
เออ ปีนแล้วครับ ปีนแล้ว บ่ไหวแล้ว สู้บ่ได้แล้ว พรานตั้มนี่แหละ เผาปีนแล้ว อ่ะ นะครับนะ นี่ก็คือวิธีการทำมาหากินนะครับ สรุปแล้วได้เป็นซาวแล้วครับ ตั้งแต่งมแล้วก็ฮื้อขึ้นมา ยังเหลือตัวพุ่นนะครับนะ แล้วก็มีแมงขี้นาคมาอีกแล้วครับ แมงขี้นาคเพิ่นว่าบ่นั่น นี่มันปลาสลิดนี่ หว่านแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนี่ โอ้ เป็นซาวเป็นซาวนะ มันดงมันเลยล่ะนี่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ